สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของพ่อแม่ของแผ่นดินไทยนะคะอ่ะเรานักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ยที่จะเรียนในเรื่องของพ่อแม่ของแผ่นดินไทยนะคะซึ่งในเรื่องของพ่อแม่ของแผ่นดินไทยเนี่ยก็จะตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัดนะคะส สี่จุดสาม ป สามทับสอง อธิบายพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ในรัชกาลปัจจุบันโดยสังเขปนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนในเรื่องของพ่อแม่ของแผ่นดินนะคะอ่ะพระองค์แรกนะคะก็คือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะอ่ะซึ่งพระบาทสมเด็จนะคะพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะคะบรมนาถบพิตรเนี่ยพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้านะคะแห่งราชวงศ์จักรีพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชนกนะคะกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะพระองค์ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ห้าธันวาคมพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะคะพระองค์เนี่ยทรงครองราชย์เมื่อวันที่เก้ามิถุนาคมพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้านะคะพระองค์ทรงอภิเษกสมรสกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะทั้งสองพระองค์เนี่ยมีพระราชโอรสและพระราชธิดารวมสี่พระองค์นะคะได้แก่ทูลกระหม่อมหญิงนะคะทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระองค์ที่สองพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะคะทรงครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบนะคะเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะอ่ะ พระองค์ที่สามก็คือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะพระองค์ที่สี่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขันติ ขัตติย ราชนารีนะคะทรงผนวดนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะณวัด ณวัดศรีรัตนศาสดาราม นะคะอ่ะซึ่งพระองค์เนี่ย ก็จะเป็น พระมหากษัตริย์ที่ทรงให้ความสำคัญนะคะแล้วก็ ให้ความสำคัญต่อราษฎรนะคะซึ่งพระองค์เนี่ยก็จะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามนะคะอ่าก็คือเห็นความทุกข์สุขของประชาชนนั่นเอง นะคะอ่าซึ่งพระราชกรณียกิจที่โดดเด่นของพระองค์เนี่ยก็จะมีนะคะ อ่าพระราชกรณียกิจอันโดดเด่นในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านั่นเอง นะคะอ่าโครงการแรกก็คือโครงการแก้มดิน เอาแกล้งดิน นะคะแกล้งดิน อ่าสองก็คือโครงการปลูกหญ้าแฝก สามโครงการหน่วยแพทย์พระราชทานสี่โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ห้าทุนมูลนิธิอนันทมหิดลนะคะหก แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงหรือเกี่ยวกับทฤษฎีใหม่ นะคะ เจ็ดโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา แปดโครงการฝนหลวง เก้ากังหันน้ำชัยพัฒนา ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือจะเป็นพระราชกรณียกิจที่โดดเด่นนะคะของอ พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะอ่ะ ต่อไปก็จะเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรม ราชนกราช ราชชนนีพันปีหลวง นะคะอ่ะพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระราชธิดาองค์ใหญ่ของพลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรี นะคะ สุรนาถหม่อมเจ้านะคะนัก ขัด มงคลนะคะกิติยากรนะคะกับหม่อมหลวงบัวกิติยากรรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยพระองค์ทรงพระกรุณาพระราชทานนามว่าสิริกิติ์นะคะซึ่งมีความหมายว่าผู้เป็นศรีแห่งกิติยากรอ่ะทรงพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่สิบสองสิงหาคมพศ สองสี่เจ็ดห้านะคะอ่าที่บ้านพลเอกเจ้าพระยาวงศานุประพันธ์ นะคะ อ่า ผู้เป็นบิดาของหม่อมหลวงบัวนะคะ ณ บ้านเลขที่ หนึ่งแปดศูนย์แปด นะคะ อ่า ที่จังหวัดพระนครนะคะ อ่า ซึ่ง อ่า พระองค์เนี่ยก็มีพระราชกรณียกิจนะคะ โดยการที่พระองค์เนี่ยทรงได้ปฏิบัตินะคะ พระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เป็นลำดับนะคะ ซึ่งพระองค์ก็ทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภาระทั้ง ไปได้เยอะนะคะ ก็คือภาระหลากหลาย เห็นไหมคะ อย่างเช่นพระองค์เนี่ยทรงอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ แล้วก็การพัฒนาประเทศ อ่ะ ซึ่งก็จะเห็นได้ชัดจากพระราชกรณียกิจที่เผยแพร่ออกสู่สายตาประชาชนนะคะ อ่ะ จากการศึกษาพระราชประวัติทั้งสองพระองค์เนี่ยนักเรียนดูนะคะทำให้คนไทยเนี่ยมีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะอ่าเพราะว่าพระองค์เนี่ยให้ความรักความห่วงใยนะคะดูแลทุกสุขของประชาชนตลอดเวลาอ่ะแล้วก็ทรงปฏิบัติพระองค์เป็นแบบอย่างที่ดีในด้านต่างๆที่เราควรยึดยึดถือและเป็นแบบอย่างเพื่อนำไปปฏิบัติต่อไปนะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของเอ่อพระบาทสมเด็จนะคะพระบรมชนกาธิเบศรเนี่ยพระองค์ทรงสวรรคตนะคะไปตั้งแต่วันที่สิบสามนะคะสิบสามตุลาคมนะคะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะก็จะเป็นวันสำคัญนะคะแล้วก็เป็นวันหยุดทางราชการที่สำคัญเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะคะก็คือวันคล้ายวันสวรรคตนะคะของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะนี่ก็คือจะเป็นพ่อแม่ของแผ่นดินไทยซึ่งคนไทยเนี่ยทรงให้ความเคารพนะคะแก่พระมหากษัตริย์ซึ่งพระมหากษัตริย์เนี่ยก็จะเป็นสถาบันหลักนะคะของไทยเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของพ่อแม่ของแผ่นดินไทยเนี่ยนักเรียนคงจะทราบนะคะในในส่วนของพระราชประวัติของทั้งสองพระองค์นะคะอ่ะเมื่อนักเรียนทราบแล้วก็นักเรียนเข้าใจแล้วนะคะก็คือครูจะมีให้นักเรียนเนี่ยทำชิ้นงานก็คือให้นักเรียนทำแบบทดสอบที่สองหน้าเจ็ดสิบแปดนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถส่งกลับมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ของครูเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย